แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกะกอย แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอามวย กลางดงตาบ้านดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย แจ็คมาถึง ตะโกนร้องโอ้มายก็อด เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอด ร้องโอ้มายก็อด เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอด เกาะกลางไม่มีสะพานทอด ผมว่ายน้ำไม่เป็น กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ กากอยยิ้มหัวเราะสะ กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ เจ้าหญิง ไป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  แจ็คไปเรียนว่ายน้ำมา 20 ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าที ไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ ไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยอันนี้ทันที แจ็คมาถึงตะโกน โอ้เย่ ฟรีสไตล์ว่ายน้ำเท่หารู้ไหมว่ามีจระเข้ แจ็คตายอย่างทรมาน แกก็ขอเจ้าหญิงแต่งงาน ม่วยตกลงเพราะกลัวขึ้นคาน อวสาน